อ่ะเพลงนี้เราได้ช่วยกันหน่อยนะฮะ
แล้วฉันจะช่วยอะไร จะช่วยอะไรเพื่อเธอ เพราะเขาไม่ว่างมาเจอเธอเลยต้องโทรมาหา เธอมองว่าฉันจำเป็นเมื่อเขาไม่ว่างมาสบตา เธอจะหวังให้คนอย่างฉัน ช่วยเธอยังไง อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกกันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานคลายความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ที่เบอร์ เห็นฉันว่ามีตัวตนเมื่อไม่มีคนข้างกาย
ส่งไปหาคนดู
เห็นฉันเป็นตัวอะไร ที่มีให้เธอแก้เหงา ฟังเธอพูดคำบรรยายความคิดที่เธอมีต่อเขา เธอยังจะหวังให้คนอย่างฉัน อยู่ไปทำไม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงฉัน อยากเจอกับเขา โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานใครความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่ฉัน จะปิดเครื่อง
ทำไม
ขอดูมือหน่อยแล้ว รอบสุดท้ายครับผม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน อย่ามาบอกฉันว่าเธอคิดถึงใคร อยากเจอกับเขาก็โทรหาเขาเลยดีกว่าไหม อย่าเอาความเหงามาลงที่ฉัน ไม่ได้มีงานใครความเหงาใคร No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ที่เบอร์ No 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 บอกเธอง่ายๆได้แค่เธอโทร ผิดคน
ชนะชนะชนะโอเค
ชนะชนะ
โอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยอม
เดี๋ยวนะขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม ขอหัวเราะให้แบบขอหัวเราะให้ตัวเองหน่อยได้ไหมมีความชนะ
พอพอยังพอยัง ไม่เป็นไรหัวเราะได้เพราะว่าเดี๋ยวก็ไม่อยู่ให้หัวเราะแล้วนี่
จะให้พูดใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวเอาตังค์คืนให้ ไม่ต้องพูด
ค่าอะไร
แหมเอาเงินไม่คืนนะ
อ่ะเราเล่นเราเล่นคืนเถอะคืนเถอะอ่ะช่วงต่อไป เป็นช่วงของจริงๆเป็นช่วง Mariew เดี่ยว เราจะเข้าไปเลยไหมจะร้องก่อนเลยไหม
ครับ ได้ได้งั้นก็ อยู่อยู่ให้กำลังใจ
อ่ะ คือจะให้ยืนอยู่ด้วยเอออ่ะอ่ะโอเคเพราะว่าไหนๆก็มีแฟนคลับ Mariew มามีแฟนคลับเบนซ์มาเพราะฉะนั้น ช่วงที่เป็นเดี่ยวก็ยืนอยู่ไปด้วยเฉยๆดีไหม
ยืนได้ยืนได้
ฮะ
อยู่ตรงไหนก็ได้
เอาดีๆนะ เอาดีๆนะ
อย่ามายืนบังโน้นแล้วกัน
โอเค
เออเออ
อ่าฟังจะฟังเพลงจาก Mariew ใช่ไหม จริงๆจริงๆช่วงนี้เราต้องพูดขั้นก่อนแต่ว่าเรามีกิจกรรมไอ้นั่นไปแล้วก็เดี๋ยวให้ Mariew ร้องต่อ
ไม่จริงๆเราจะพูดจะคุยกันได้เพราะว่าเราก็ไม่ คงอาจจะไม่ค่อยได้ออกงานด้วยกันแล้วมั้ง
ได้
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 อ๋อ ร้องเพลงดีกว่า มา